ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ สนใจลอตเตอรี่ไหมคะพี่ เหมาแผงหนูก็ขายนะคะ น้องน้อง พี่ซื้อสนใจลอตเตอรี่หน่อย ค่ะ ลอตเตอรี่ขายยังไง ใบเท่าไหร่ ใบละ5 บาทค่ะ อ้าว เห็นข้างกลางเขาให้ขายใบละ80ไม่ใช่เหรอ ทำไมขายใบละ5 บาทล่ะ อ๋อ หนูอยากขายใบละ5 บาทค่ะ แล้วก็ ส่วนใบตรวจหวยเนี่ยหนูขายใบละ10 บาทค่ะพี่ พี่จะเอาใบตรวจหวยด้วยไหมคะ เอาพี่เอาลอตเตอรี่แค่ใบเดียวแล้วกันนะ ไหนพี่ดูซิ พี่เลือกเบอร์หน่อยซิ ให้พี่เลือกเบอร์หน่อยนะ เบอร์นี้ก็สวยไหน เบอร์นี้ก็สวย พี่เอาเบอร์ พี่เอาใบนี้ใบหนึ่งนะ เอา ดึงไม้พี่หน่อยจ้ะ เลขนี้สวย จะได้ รางวัลที่1ไหมเนี่ย ถูกรางวัลที่1แน่ๆเลย ไปซื้อหวยแล้วเราก็ไปซื้อขนมมั่งดีกว่าไป โอ้โห มีขนมน่ากินทั้งนั้นเลย
เก็บหญ้า
โอ้โห ผมขอเลือกหน่อยนะครับ
หญ้าซ้อง
เด็กๆ น่ารักจัง โอ้โห แม่ลูกดกซะด้วย ลูกอ่อน2คนเลย เดี๋ยวจะซื้ออมยิ้มให้เด็กๆหน่อยนะครับ ผมเอาอมยิ้มอันนี้นะครับ อ่ะ เด็กๆ ให้เด็กๆกินหน่อยครับ น้อง อมยิ้มไปนะ ครับ
แพงด้วย
ผมก็ขอซื้อน้ำฟักทองขวดหนึ่งครับ น้ำฟักทอง เปิดน้ำฟักทองกินสักหน่อยเนาะ จะได้ชื่นใจ
ครับ
ก็ผมก็เอาน้ำอันนี้อีกขวดนึงนะครับ รสชาติเป็นยังไงเนาะต้องขอลองเปิดกินหน่อยซะแล้ว ไปเที่ยวต่อดีกว่า
สมอง มีจุดของโลหะ
ไป อ้าวน้องยังอยู่อีกเหรอ ขายลอตเตอรี่ตรงนี้อีกเหรอ เหมาแผงหนูก็ขายนะคะพี่ พี่สนใจเหมาแผงหนูไหมคะ
ปีเออ
หนูอยากกลับบ้านนะคะพี่ช่วยเหมาแผงหนูหน่อยนะคะ มา มายกแผงเหมาเลยพี่จะได้เดินเที่ยวสักทีไปไปไป พี่เหมาแผงแล้วนะ ไปพี่ไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ที่เหมาแผง ไปแล้วนะ หมดตัวแล้วพี่เนี่ย รอบนี้ต้องได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ไปแล้วนะจ๊ะ bye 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 ครับ bye bye ครับทุกคน ช่วยเมียขนของเก็บร้านก่อน เมีย ขายของด้วยเลี้ยงลูกด้วยเหนื่อยแล้ว จะหลับแล้วดูสภาพด้วย ช่วยขนของขึ้นรถก่อนนะ เป็นทั้งลูกค้า เป็นทั้งสามี ไปไปไปจ้ะ ที่รัก
ตอนตายพี่ตอน